สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้ สิริกร อภิรัตน์นะคะ ได้ในรายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะ ขอแนะนำตัวนะคะ อาจารย์โอ้ สิริกร อภิรัตน์ประธานชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์แอดมินกลุ่มไพ่ยิปซีกลุ่มบารมีเทวะ กลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ นะคะ แล้วก็เป็นแอดมินกลุ่มธรรมะอีกนะคะ แล้วก็กลุ่มของลูกศิษย์ด้วยเดี๋ยวจะแชร์เข้าไปนะคะ เราจะมีเพจอยู่ทั้งหมด ที่เป็นเพจดูดวง3เพจนะคะ ตอนนี้มาเพจที่2แล้วนะคะ แล้วต่อไปจบรายการนี้จะไปที่เพจยิปซีโอสิริกรต่อนะคะ ก็สามารถมาถามกันได้นะคะ เพจละ1คำถาม วันหนึ่งก็ถามได้3คำถามนะคะ ถ้าเข้ามานะคะที่เพจสหวิทยาโหรา แล้วก็เพจยิปซีโอเอ้ยใช่เนี่ยก็เพจชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นี้นะคะ แล้วก็เพจยิปซีโอสิริกรนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ เราจะใช้ไพ่ยิปซีในการตอบคำถามนะคะ ก็คือไพ่ทาโร่นั่นเองนะคะ เราก็จะมาดูดวงกันนะคะ คนละ1คำถาม แต่ตอนนี้ขออนุญาต แชร์ก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู <coughs> แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ ขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ ข้างหน้านี้เราจะดูไพ่ยิปซีเพียง3วันเท่านั้นนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันนะคะ และเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ ใครอยากจะดูเรื่องอะไรนะคะ ทั้งหมดมีเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษา นะคะ ใครอยากจะถามเรื่องอะไรนะคะ ครอบคลุมระยะเวลา3วันนะคะ ข้างหน้านี้นะคะ ดูได้3วันเท่านั้น ถ้าเกิดทักแชทส่วนตัว ดูส่วนตัว มีค่าครูถามได้ทุกเรื่องนะคะ สำหรับการดูส่วนตัวนั้นนะคะ สามารถดูได้ทั้งไพ่ยิปซีอย่างละเอียดนะคะ หรือว่าไพ่เทพพลังจิต และการตรวจองค์ตรวจเทพมา ซึ่งอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปจะเป็นผู้ดูให้คุณทั้งหลายนะคะ ถ้าเกิดว่าทักมาส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ทักแชทมามีค่าครูนะคะ ในเรื่องของไพ่ยิปซีอย่างละเอียด ดู ไพ่เทพพลังจิต แล้วก็ตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ สามารถดูส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูสนใจทักมานะคะ ข้างหน้านี้เราจะดูเพียงแค่ไพ่ยิปซีเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ ดูไพ่ยิปซีเท่านั้นนะคะ เรื่องทั่วไป การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษาค่ะ ใครอยากจะรู้เรื่องอะไรนะคะ สามารถถามได้นะคะ ใครเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามให้อาจารย์ด้วยนะคะ มาดูดวงส่วนตัวก็มีค่าครูนะคะติดต่อสอบถามได้นะคะ ค่ะกดแชร์นะคะแล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม1ข้อสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพในเวลา15นาที30นาที60นาทีนะคะรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมค่ะแล้วก็จำหน่ายเทวรูปเทพนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook อาจารย์โอ้นะคะโอ้สิริกรอภิรัตน์นะคะหรือจะทักมาในเพจนี้ก็ได้นะคะโอ้สิริกรอภิรัตน์นะคะ ID Line โอ้สิริ15ค่ะ และอาจารย์ท็อปนะคะ Facebook อาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16 เท่านั้นนะคะ แชร์แล้วมะปรางนะคะแก๊งที่มากวนเรื่องความรักของเราวันนี้เขาจะติดต่อมาอีกไหมคะ แก๊งที่มากวนเรื่องความรักของเรา วันนี้เขาจะติดต่อมาอีกไหมคะ เอาเป็นว่าเขาจะติดต่อมาไหมนะคะ เหมือนรอหน่อยนะคะรอไปอีกนะยังไม่ติดต่อนะคะ ต้องรอก่อนนะคะไพ่บอกต้องรอ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาได้เลยค่ะ ข้างหน้านี้เราดู3วันเท่านั้นนะคะเรื่องท้องไม่ดูนะคะถามเรื่องความรักสั้นๆขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟนนะคะแล้วก็ใครที่อยากจะดู ข้างหน้านี้นะคะดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะครอบคลุมระยะเวลา3วันเท่านั้นนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะอยู่แค่เพียง3วันเท่านั้นนะคะ คุณมะปรางบอกว่าขอบคุณค่ะอาจารย์โอ้ค่ะ ใครที่ถามคำถามนะคะก็ขอให้ กดแชร์ก่อนนะคะแล้วก็พิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมานะคะให้ถูกต้องอย่างคุณมะปรางเนี่ยแหละค่ะนะ ถือว่าถูกต้องนะคะมีกดแชร์แล้วแล้วก็พิมพ์คำว่าแชร์แล้วนะมะปรางแล้วคำถามมาอย่างนี้นะคะถูกต้อง ใครอยากจะถามอะไรนะคะ ตอนนี้อาจารย์มีเวลามาให้คุณทั้งหมด ก็ไม่เท่าไหร่นะคะถ้าเกิดอยากจะถามก็ถามมาได้เลยนะคะ ใครต้องการดูส่วนตัวนะคะไพ่ยิปซีอย่างละเอียดหรือว่าอยากดูไพ่เทพพลังจิตหรือตรวจองค์ตรวจเทพนะคะก็สามารถทักแชทมาถามได้นะคะมีค่าครูข้างหน้านี้จะไม่ดูเรื่ององค์เทพนะคะ อาจารย์ทอมแชร์ให้ปะคะ
แชร์ไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ เงียบเหงาจัง อ่ะใครเข้ามาแล้วตอนนี้นะคะอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะแล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ คุณน้ำหวานแชร์ก่อนนะคะจะต้องมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะคะถ้าไม่รู้จะแชร์ไปที่ไหน นะคะหรือว่าแชร์แล้วตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเป็นรูปสาธารณะด้วยนะคะรูปโลกโลกกลมๆนะคะ ถ้าแชร์แล้วมันไม่ขึ้นเนี่ยแสดงว่าอาจจะแบบ ไม่ได้ตั้งสาธารณะหรือเปล่าหรือว่า ถ้าแชร์ไปที่กลุ่มนะคะจะอนุมัติโพสต์ก่อนนะคะหรือว่าไม่รู้จะแชร์ไปกลุ่มไหนเนี่ยก็แชร์เข้ากลุ่มไพ่ยิปซีได้นะคะกลุ่มบารมีเทวะกลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะ คุณน้ำหวานต้องแชร์ก่อนนะคะมันไม่มีเขาผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะคะ อ่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะอยากถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาได้นะคะ มีคนดูเยอะแต่ไม่ค่อยมีใครถามนะถามมากันได้นะคะอยากจะให้ถามกันมาเยอะๆเพราะอาจารย์โอ้เนี่ยอธิษฐานไว้ว่าอยากจะช่วยเหลือคนเยอะๆนะคะในการที่ว่าเปิดโอกาสให้มาดูฟรีกันนะคะให้เข้ามากันเยอะๆอาจารย์จะได้มีโอกาสในการทำความดีนะคะ แล้วก็อนุโมทนาสาธุกับทุกแชร์ทุกโพสต์ด้วยนะคะ น้องหวานถามการเงินจะดีขึ้นไหมเดี๋ยวอาจารย์ตอบให้นะคะขอให้แชร์ก่อนนะคะ แชร์เป็นค่าครูอาจารย์นิดนึงเนาะ นะ ขอบคุณนะคะสำหรับไลค์นะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ เนยคนปัจจุบันใช่เนื้อคู่ไหมคะแชร์แล้วค่ะเราจะไม่บอกว่า อ๋อเดี๋ยว คุณชื่อบิวก่อนคุณบิว25ถามก่อนนะคะการเงินจะดีขึ้นไหมคะจะปลดหนี้ได้ไหมคะ เอาเป็นว่าหนี้สินยังมีอยู่นะคะค่อยๆทยอยจ่ายไปเรื่อยๆนะคะ3วันนี้ยังไม่หมดนะ เราจะดูเพียงแค่3วันเท่านั้นนะคะคุณเนยเราจะไม่ดูว่าเนื้อคู่หรือเปล่าแต่เราจะดูว่าเขาดีไหมคบกันแล้วดีไหมนะคะณปัจจุบันนี้3วันนี้นะคะถือว่าเขาจริงจังกับเรานะคะคุณเนยดูว่าเขาเนี่ยความรักของคุณเนี่ยคนเนี้ยเขาก็จริงจังกับคุณเนยนะ ไพ่ต่อเท่านี้นะคะ จริงๆอะเรื่องเนื้อคู่เป็นเรื่องอ่อนไหวนะคะถ้าเกิดเราบอกไปว่าเป็นเนื้อคู่เนี่ย ไม่ว่าเขาจะทำดีทำเลวกับคุณแค่ไหนก็ตามจะตบจะตีจะอะไรก็ตามคุณก็จะทนเพราะว่าอาจารย์บอกว่าเป็นเนื้อคู่แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลยแล้วเขาดีกับคุณสารพัดแล้วอาจารย์บอกไปบอกว่าเขาเป็น ไม่ใช่เนื้อคู่ของคุณเงี้ยเขาไม่ทำผิดอะไรอยู่คุณก็ไปเลิกกับเขาเพราะว่า อาจารย์บอกว่าเขาไม่ใช่เนื้อคู่อะไรอย่างนี้อันนี้เข้าใจใช่ไหมคะที่อาจารย์ไม่บอกเพราะอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยคำถามที่อาจารย์เว้นไว้อย่างเงี้ย สามารถมาดูอย่างละเอียดได้นะคะมีค่าครูทักแชทมาได้เพราะว่า จะบอกว่าอาจารย์สามารถดูได้ว่า ไม่ใช่อาจารย์นะหมายถึงอาจารย์ท็อปนะคะอาจารย์สองคนเนี่ยสามารถ ทักแชทอาจารย์โอมาแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์โอจัดคิวให้นะคะแล้วก็ให้อาจารย์ท็อปมาตอบว่าเนี่ย คุณกับเขาเนี่ยชาติที่แล้วเคยทำเวรทำกรรมอะไรกันไว้หรือว่ามีบุญวาสนาต่อกันแค่ไหนนะคะในชาตินี้ถึงได้มาเจอกันมารักกัน แต่ว่าข้างหน้านี้เราไม่รับดูนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องใช้พลังจิต ของอาจารย์ท็อปเขานะคะ ค่ะแล้วก็ดูข้างหน้าเนี้ยจะมีข้อจำกัดหลายอย่างนะคะที่จะไม่ตอบให้บางเรื่องก็คืออย่างเช่น ถามว่าจะเลิกกันขาดไหมถามว่า เขานอกใจไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์จะไม่ตอบนะแฟนเก่ามีแฟนใหม่แล้วเขาอยากกลับมาหาหนูไหมคะอันนี้อาจารย์ก็จะไม่ตอบนะคะเพราะว่า เขามีแฟนใหม่ไปแล้ว แล้วถ้าเกิดอาจารย์ดูไปเกิดทำให้คนผิดศีลขึ้นมามันเสียหาย แต่ว่าก็คือว่าคือเรื่องเกี่ยวกับรักสามเศร้าเลยข้างหน้านี้จะไม่ตอบนะคะแต่ว่าใครที่ถามมาแล้วอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ใช่ใครที่แชร์มาแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วอาจารย์บอกให้ถามใหม่อย่างเงี้ยสามารถถามคำถามอื่นได้นะคะที่ไม่ใช่เรื่องท้องนะคะหรือว่าถามความรักสั้นๆเนี่ยขอสถานะด้วยว่าโสดแต่งงานหรือมีแฟนนะคะ คุณปอถามเรื่องอื่นเถอะค่ะนะ แชร์แล้วค่ะน้ำหวานการเงินจะดีขึ้นไหมคะจะมีเงินเก็บไหมคะอันนี้สองคำถามนะคะ ถามว่าการเงินนะคะจะเป็นอย่างไร มันเหมือนกับว่ามันจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นายผู้ใหญ่ผู้ชายหรือว่าผู้ใหญ่ผู้หญิงก็ได้นะคะเป็นเรื่องของการที่ว่าได้เงินมาจากการอุปถัมภ์ของผู้ใหญ่นะคะ ถามว่าจะดีขึ้นไหมเหมือนกับว่า แล้วแต่วินัยในการใช้เงินของคุณคุณมีความเป็นคนที่มีวินัยในการใช้เงินพอสมควรเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าคุณสามารถเก็บเงินได้นะคะ คุณปอแฟนเขาคิดถึงหนูไหมคะแฟนใครคะ แฟนเขาใช่ไหม หรือแฟนใครคะแฟนใคร แฟนเก่าเนี่ยเหรอที่มีแฟนใหม่แล้วเนี่ยเหรอ ก็บอกแล้วนะคะว่าไม่ดูเรื่องรักสามเศร้านะคะเรื่องแฟนเขาจะคิดถึงหนูไหมเนี่ยอาจารย์ไม่ตอบนะคะ เพราะว่าเป็นแฟนเขาไม่ใช่แฟนเรานะคะ ถ้าคุณมีแฟนแล้วคุณแบบว่าคุณถามว่าแฟนคุณคิดถึงเราหรือเปล่าเนี่ยอาจารย์จะตอบให้ ถ้าเป็นแฟนคนอื่นอาจารย์ไม่ตอบให้นะคะ ใครที่ถามมานะคะขอคำถามเดียวนะคะแล้วก็ อย่าถามเรื่องผิดศีลธรรมนะคะขอแค่นี้แหละอย่าถามเรื่องผิดศีลธรรมเพราะว่า อาจารย์เนี่ยดูข้างหน้านี้ฟรีเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่คืออาจารย์ต้องเอาเงินของตัวเองเนี่ยไปทำบุญให้คุณด้วยนะรู้ป่ะแล้วก็ ในเรื่องแบบนี้ถ้าถามอย่างเงี้ยแล้วอาจารย์ตอบไปมันเป็นกรรมอย่างหนึ่งพอมันเป็นกรรมเนี่ยอาจารย์เหมือนก็ไปรับกรรมคุณมาความรักของอาจารย์อาจจะมีปัญหาได้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยไม่ดูนะข้างหน้านี้นะคะเพราะว่าดูฟรีรับกรรมมาฟรีเราจะไม่เอานะแต่ว่าขอเป็นเรื่องของคำถามอื่นสามารถถามได้การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะ ความรักสั้นๆขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟนนะคะ หิวน้ำมากเลยอะ คอแห้ง คุณเล็กคะคุณเล็กอาจารย์บอกแล้วนะคะว่าข้างหน้านี้เราไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพเนาะเพราะว่าเป็นการ ไม่บูชาครูเราก่อนนะคะ ต้องดูแบบส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ แล้วคุณเล็กแชร์ก่อนนะคะแชร์ก่อนแล้วค่อยพิมพ์ค่ะว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ ให้มีคำว่าผู้แชร์ขึ้นนะคะ คุณปอถามเรื่องอื่นได้นะคะ กดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ถ้าไม่มีใครถามเราจะไปที่เพจยิปซีโอสิริกรต่อนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้ในเพจชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ อาจจะขอจบรายการก่อนนะคะเพราะว่า น่าจะเกิน15นาทีละ19นาทีละอ่ะเดี๋ยวจะไปที่เพจยิปซีโอสิริกรต่อนะคะสวัสดีค่ะ